เธอคือผู้สร้างปรากฏการณ์ปลุกยักษ์ที่ดังกระหึ่มไปทั่วประเทศ โค้ชสิริรักษ์ ตันสิริ อดีตซูเปอร์ซิมที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสุดขั้วจนกลายเป็นนัก motivate หญิงคนแรกของเมืองไทย ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนับแสนและเสริมความแข็งแกร่งให้กับองค์กรชั้นนำมาแล้วทั่วทุกวงการ ด้วยสไตล์การพูดที่โดดเด่นตื่นเต้นเร้าใจมีชีวิตชีวาและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังผนวกกับเนื้อหาที่เข้มข้นและเฉียบคมด้วยสติปัญญา ผู้ฟังจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกอย่างชัดเจนเป็นเหตุให้โค้ชสิริรักษ์ ตันสิริได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากทุกภาคส่วนในสังคมรวมถึงนิตยสารและรายการทีวีชื่อดังต่างๆมากมาย และก่อนที่ทุกท่านจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสร้างพลังจากเวทีปลุกยักษ์ขอเชิญรับชมโค้ชสิริลักษณ์สร้างแรงบันดาลใจในรายการทีวีเช้าข่าวข้นคนข่าวเช้าช่วงตอมแมลงวัน
เช้าข่าวคน คนข่าวเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นเขาเรียกซุปเปอร์ซิมซุปเปอร์ซิม
อืม
เอาใช่
นี่ ความจริงดูหน้าตาแล้วยังไม่น่าเป็นซิมนะ
เออ
โอ้อดีตค่ะ
ครับ
เมื่อหลายปีก่อนก็แบบเป็นนักบัญชีพันธุ์แท้ที่อยู่ในโลกแคบมากๆเฉม
อืม ครับ
อ้าว
เชยพูดน้อยเชื่องช้า
เรียนมาด้านนั้นใช่ไหมฮะ
เออ
เรียนจบบัญชีจุฬา
บัญชี
อ๋
แล้วก็จบโท
โอ้
อ
การเงิน
ครับ
อืมแล้วทำไม
แล้วก็ทำบัญชีอยู่สิบกว่าปี
อื
โ
ม
แบบโอ้ชีวิตนิ่งเรียบเงียบสงบมากๆเลยค่ะ
ห
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ของตัวเองนี่ก็คือนักบัญชี นักบัญชีก็ต้องก้มหน้าก้มตานะครับ
ใช่ เออ
เครียดงุ่งงำไม่คุยกับใครนะครับกองเอกสาร
ใช่
อาย
เต็มนะครับกินกาแฟ
ถูกต้องขี้อายมาก
ขี้อายไหมคนไทย
เออ
นี่แหละข้อจำกัดของคนไทย
อาย
เออ
ขี้กลัวขี้อายไม่กล้าแสดงออก
ไม่มั่นใจ
ใช่
อืม
กลัวผิด
เลยทำให้นั่นแหละศักยภาพมันเลยไม่ออกมา เจ้านายให้ทำงานไม่เอาไม่เคยทำ
ไม่เอา
อืม
กลัว
เออให้
ทั้งที่บางทีเจ้านายดูรู้ว่าเราทำได้
ถูกต้องเห็นไหม
ไม่เอาดีกว่าให้คนอื่นดีกว่า
เห็นไหมคะ เนี่ยแหละ
อื
ข้อจำกัดมากๆเลยอืม
มครับเอาทำยังไงครับเนี่ยครับ
เออทำยังไง
คุณต้องเติมเรื่องพัฒนาตัวเอง
อืม
แล้วชีวิตจะไปแบบติดเทอร์โบเอาที่เรื่องจริงนะ
เออ
แต่คนไม่เข้าใจไม่มีใครมาสอนคนไทยว่าแบบเฮ้ยชีวิตคุณเนี่ยนะกระโดดแบบมหาศาลมีชีวิตที่เราใฝ่ฝันได้เลยใครจะไปนั่งนึกเลยนักบัญชีซุปเปอร์ซิมอยู่ในโต๊ะเล็ก
อืม
ๆ อยู่ในโลกเล็ก
อืม
ๆ ของตัวเอง แล้วกลายมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเดิมเนี่ยพูดมาทั่วประเทศเป็นแสนๆคนอะ
อื
อืม
แล้วคนเปลี่ยนชีวิตแล้วเขาเป็นผู้นำเนี่ย
ม ครับ
เป็นสื่อสมมติโอ้โหสื่อมีกำลังใจอู้ขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ประชาชนทั้งประเทศ ก็
อื
อืม
เปลี่ยนแปลงจริงไหม
อืมอืมอื
ม ครับ
พนักงานมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น มีไฟมีพลังกระตือรือร้น ฝ่ายขายมีความมุ่งมั่นฮึกเหิมในการทำงาน
อืม ครับ
สร้างยอดขายให้องค์กร
องค์กรก็สำเร็จเออ
เออ
จริงหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ที่ส่วนใหญ่ที่ไปอบรมให้เนี่ยนะคะ
เออ
ส่วนใหญ่คนที่จะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืม คนกลุ่มคนทำงาน เยอะ
อืม
กลุ่มคนทำงาน
มาก
แบ่งสายอาชีพไหมคะว่าจะเจอในสายอาชีพไหนมากมากหน่อยคะ
เออจริง ๆ เป็นทุกสายอาชีพนะ เพราะว่าระดับพนักงานธรรมดาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะแบบทำงานได้เงินเดือนไปวันไปเดือนเดือนไปวันวันอะไรพวกเนี้ย
อืม
เขา
อืม
อืม
ก็จะมีแง่คิดแต่เพียงว่า ได้เงินมาแค่นี้ก็ทำแค่นี้ ได้มากกว่านี้ต้องทำมากกว่านี้
อืม
ครับ
อืม
จริงไหม
โดยที่ตัวเองมี
อ๋อ
แรงจูงใจ
ศักยภาพมากกว่านั้นแต่
แทนที่จะทำจาก
ครับ
ไม่รู้
ความรักความสนุกในการทำงานสร้างคุณค่าให้องค์กรก่อน
อืม
สร้าง
อืม
ครับ
คุณค่าให้กับลูกค้าก่อน
อืม
นะให้ความจริงใจให้ความรักดูแลเอาใจใส่ service มาดีๆนั่นแหละเดี๋ยวผลตอบแทนช่วยจะกลับมา
อืม
อ๋อ
แต่ไม่มีใครไปคลิกสมองให้ ไม่มีใครไปเปลี่ยนวิธีคิดให้เฮ้ยคุณต้อง
อืม
อืม
ขยันก่อนนะ มีความสุขก่อนนะ
ครับ
ทำให้เต็มที่ก่อนนะ คุณถึงจะได้สิ่งดีๆกลับมาสู่ชีวิต
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ให้ฉันเยอะๆก่อน สิ่งดีๆเกิดขึ้นก่อน ถึงจะมีกำลังใจ
อ๋อ มีแต่รอ
ถึงจะอยากจะทำดี
โดยไม่
อ๋อ
มีแต่
ต้อง
รอขอคนอื่น
รอรับเออถูกต้อง
ของคุณศิริลักษณ์เนี่ยไม่ต้อง
เราทำเอง
ไม่ต้องไปพึ่งยาไม่ต้องไปพึ่งอะไร
ครับ
เออไม่ต้อง
เลยนะ
ฮะ
เลย
อ้าว อ้าว
สุดยอดศักยภาพมีในตัวเรา
เออไม่ต้องเครื่องดื่มชู
ยายาอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องข้าพเจ้าอยู่ในตัวเองทุกคนมียักษ์หมด
กำลังอะไรไม่ต้องเลย
เรียกตัวเองขึ้นมา
แล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมสัมมนาได้วันเดียว
ค่ะหนึ่งวันนี่แหละเปลี่ยนชีวิตได้
วันเดียวพอเลอ เลอ
อืม
มีคุณผู้ชายผู้พ่อบ้านท่านหนึ่งอ่ะบอกว่าเนี่ยชีวิตเจอปัญหาหนี้สินรุมเร้าเยอะมากท้อแท้หมดกำลังใจมาก
ครับ
มายืมตังค์
อืม
เฮ้ย
มาเรียนมาเรียนปลุกยักษ์
มาเรียนมาเรียน
มาเรียนปลุกยักษ์หนึ่งวันกลับไปบอกภรรยาแซวว่าเหมือนได้สามีใหม่
วัน
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่คุณยักษ์
นี้ขอบคุณคุณศิริลักษณ์นะ
ด้วย
นะฮะ
มาปลุกยักษ์
ความยินดีเลยค่ะด้วย
ครับ
ในตัวเราขอบคุณ
ความยินดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
มากครับขอบคุณ
นะคะคุณหนุ่มขอบคุณ
พี่รักสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณจอมขวัญขอบคุณ
สวัสดีครับโชคดีครับ
ค่ะ
มากค่ะ
และจากนี้ไป คือส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจจากเวทีปลุกยักษ์โดยโค้ชสิริรักษ์ตันสิริ
ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จจะต้องเก่งอีกสองเรื่อง จะต้องเก่งอีกสองเรื่องเอาอันที่หนึ่งพูดดังพร้อมกันสิคะ อันที่สอง เยี่ยมมากนะหนึ่งเก่งเรื่องตัวเองสองเก่งเรื่องผู้คนนะคะเวลาที่คนเราใช้ชีวิตเนี่ยนะคะคนเราเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมชีวิตถึงพัฒนาก้าวหน้าช้ามากเลยนะคะเป็นว่าคนส่วนใหญ่ให้น้ำหนักไม่ถูกจุดฟังดีๆนะแม้กระทั่งตัวส่วนตัวของบุคคลเองหรือแม้กระทั่งองค์กรบริษัทเองก็ตามนะคะจะเน้นแต่เรื่องของ job skill work skill วิชาชีพ งานกฎหมายงานบัญชีงานทนายความงานหมองานวิศวกรรมอะไรก็แล้วแต่ ไอ ที เนี่ยนะคะเป็น job skill เป็น work skill ทั้งสิ้นนะซึ่ง job skill หรือ work skill เนี่ยมีอิทธิพลต่อความสำเร็จจริงค่ะแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่ใหญ่กว่า job skill หรือ work skill เขาเรียกว่า life skill ทักษะในการใช้ชีวิตเนี่ยเนี่ยสองอย่างเนี้ยเป็นทักษะในการใช้ชีวิตซึ่งคนละเลยมากๆคนละเลยมากๆองค์กรต่างๆก็ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องนี้จะเน้นแต่เนี่ยกฎหมายใหม่ออกมาต้องไปเรียนรู้ ไอ ที อันใหม่ออกมาต้องไปเรียนรู้นะจะส่งเสริมมากเลยคนไปเรียน เอ็ม บี เอ เรียนต่อเอกต่อเลยสำคัญจริงค่ะแต่มันอีก part หนึ่งที่สำคัญมากแล้วเราไม่ค่อยได้เรียนรู้ไม่ค่อยได้ฝึกฝนชีวิตก็เลยสำเร็จช้า เราจะเห็นไหมว่ามีมีหลักสูตรที่เรียนเนี่ยการบริหารตามท้องตลาดเต็มไปหมดเลยการบริหารการจัดการบริหารความเสี่ยงบริหารทีมงานบริหารโครงสร้างบริหารลูกหนี้บริหารภาษีสารพัดจะบริหารแต่ไม่ค่อยจะมีหลักสูตรบริหารตัวเองเว้ยจริงเปล่า เออน้อยมาก แล้วคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตชอบไปดูชาวบ้านชาวช่องก่อนตลอดแน่ไอคนนั้นเป็นงี้ไอคนนี้เป็นงั้นไอคนนั้นไม่ได้เรื่องอุ้ยพ่อแม่ฉันทำไมจุกจิกจู้จี้กับฉันจริงแฟนฉันก็ไม่เข้าใจฉันเลยลูกฉันมันดื้ออย่างนี้โอ้โหลูกค้าก็ซื้อยากสีเย็นอุ้ยนโยบายบริษัทอะไรกันนักกันหนาอุ้ยนักการเมืองก็ห่วยแตกเศรษฐกิจมันก็แย่แล้วก็ชี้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  ในที่นี้ใครอยากสำเร็จยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ชี้นิ้วสูง ชี้นิ้วสูงชี้นิ้วสูงชี้สูงนะชี้เข้าหาตัวเองนะพูดดังๆด้วยฉันเป็นไงวะฉันเป็นไงวะเร็วดังๆเร็วดังๆเร็วฉันเป็นไงวะฉันเป็นไงวะฉันเป็นไงวะให้ไฟบอกเพื่อนเราสำเร็จแน่นอน นี่ สำคัญมาก ต่อจากนี้ไปพวกเราทุกคนต้องหันกลับมาดูตัวเองเยอะๆเอ้ยฉันเป็นไงวะฉันเป็นไงวะสำรวจตัวเองพัฒนาตัวเองก่อนเลยเยอะๆฉันเป็นไงวะ เฮ้ยอะไรเป็นนิสัยที่ดีของฉัน อะไรเป็นนิสัยต้องปรับปรุงแก้ไข ฉันชอบอะไรฉันไม่ชอบอะไรฉันเก่งอะไรฉันไม่เก่งอะไรอะไรเป็นพรสวรรค์ของฉันอะไรเป็นแรงบันดาลใจของฉันฉันทำงานแต่ละวันเป็นยังไงบ้างมนุษยสัมพันธ์ของฉันเป็นยังไงบ้างทักษะของฉันต่อผู้คนเป็นยังไงบ้างนี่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 ดูตัวเองเยอะๆโอเค สำคัญมากๆโค้ชนะคะเห็นจุดอ่อนของคนไทยเขาไปทำสัมมนามาเยอะมากเห็นจุดอ่อนของคนไทยเลยนะคะคนไทยเนี่ยยังไม่ตื่นตัวเลยในเรื่องของการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพตัวเอง นะหนังสือเล่มหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยไม่ก็ซื้อมาอ่านสัมมนาหลักพันหลักหมื่นนะไม่ต้องไปพูดหรอกน้อยคนมากที่เขาพักกระเป๋าสตางค์ตัวเองไปเรียน บางคนนะบริษัทส่งไปฝึกอบรมเฮ้ยไม่อยากไปอบรมหรอกเดี๋ยวกลับมาใช้งานฉันมากขึ้น นี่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 เห็นหรือยังเห็นหรือยังมันเริ่มต้นตรงนี้มันเปลี่ยนแล้วเห็นหรือยัง นี่มันเป็นอย่างนี้ ฟังดีๆเคยได้ยินคำว่า the more you learn the more you earn นะบอกว่า the more you learn the more you earn นะยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่เราพัฒนาศักยภาพตัวเองเท่าไหร่พัฒนาความรู้ตัวเองมากเท่าไหร่เราเนี่ยจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นรวยเร็วยิ่งขึ้น นะ สำคัญมากๆเขาจะปลูกฝังพวกเราวันนี้ ลงทุนให้กับตัวเองเยอะๆลงทุนให้การรู้เยอะๆสำรวจพัฒนาตัวเองก่อนเลยเยอะๆโอเค โค้ชนี่นะต้องควักกระเป๋าสตางค์ตัวเองไปเรียนที่เมืองนอกเนี่ยแต่หลักสูตรเป็นแสนทั้งนั้นเรียนเยอะมากเรียนหมดไปเป็นล้านแล้วอะนะแต่เราเห็นเลยว่าคุ้มค่ามากๆแต่ละครั้งที่ไปเรียนกลับมานะคะชีวิตกระโดดผึบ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 นะ ให้พวกเรารู้ไว้เลยนะคะว่าชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนการไต่ขึ้นภูเขาที่ไม่มียอด เราสามารถจะไต่ขึ้นสูงเรื่อยๆสูงเรื่อยๆประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆมั่งคั่งร่ำรวยได้มากขึ้นเรื่อยๆมีความสุขที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆนะที่สำคัญคือเราต้องเป็นคนที่อยากไต่อยากโตก้าวหน้ามากขึ้นอยากสำเร็จมากขึ้นอยากมีเงินทองใช้มากยิ่งขึ้นแล้วหัวใจสำคัญที่สุดคือการต้องออกแรง ต้องลงมือไต่ด้วยตัวเองเอาเว้ยขยันเรียนรู้มุ่งมั่นอดทนพัฒนาตัวเองพัฒนางานให้มันดียิ่งขึ้นเอาปีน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 นะหลายหลายคนนะถามว่าชีวิตเนี้ยอยากจะสำเร็จเพิ่มขึ้นไหมอยากมีเงินทองใช้มากกว่านี้ไหมอยากจะก้าวหน้าเร็วกว่านี้ไหมอยากไต่สิไม่อาขี้เกียจไต่ ไม่บางคนทำตัวเป็นจิ้งจกแปะ ฉันขออยู่ตรงนี้แหละโว้ยขี้เกียจตายโว้ย เอาไปตบมือให้หน่อยเลยเนี่ยฮะ อ่า